เดินทางมาถึงเมืองไทยเราเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจดีย์ในรูปทรงตำนาน ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกาเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้หลายท่านได้ชื่นชมกันสำหรับเจดีย์ทั้งสามองค์นี้นะคะ ก็เป็นงานหล่อหลอมด้วย ช่างลังกานะคะ ขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยงานทองเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ สามองค์นี้นะคะ ก็ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกา เราจะเริ่มต้นจากองค์แรกก่อน องค์นี้นะคะเป็นเจดีย์ในรูปทรงแรกเริ่มในยุคช่วงแรกเริ่มของตอนสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นรูปทรงที่ออกแบบมาเสมือนกับเจดีย์ ศาลจี สถูปศาลจีนะคะ ก็คือเป็นรูปทรง ทรงโอคว่ำหรือว่าบาทคว่ำนะคะ ถ้าเป็นประเทศศรีลังกาจะนิยมมากๆเลยนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นเจดีย์รูปทรงฟองสบู่ นี่ก็จะเป็นงานขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยทองเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ นี่ ความสูงของเขาอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว ตรงกลางก็จะถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนพระอบน้อยๆนะคะ เป็นภาชนะที่รองรับด้วยดอกบัวนะคะ นี่ค่ะ สามารถนะคะนำพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุต่างๆนะคะนำมาบรรจุไว้ได้ที่บริเวณตรงพระอบตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้ว นะคะ ด้านในก็มีการตกแต่งลวดลายแล้วก็ปักเลื่อมตรงฝาครอบนะคะ นี่ก็คือเป็นรูปทรง บาทคว่ำหรือว่ารูปทรงโดมนะคะ และถัดมานี่เป็นเจดีย์ยอดนิยมนะคะ ที่หลายท่านรู้จักเลยนี่ก็คือทรงระฆังคว่ำค่ะ ระฆังคว่ำนี่ก็เรียกว่าเป็นศิลปะที่ สืบทอดกันมาในทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ ในช่วงยุคสมัยต่างๆ ก็จะมีเจดีย์ในรูปทรงแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าเป็นของทางทิเบตนะคะ รูปทรงนี้จะเรียกว่าเป็นทรงปรินิพพานนะคะ นี่เลย ก็ เจดีย์รูปทรงนี้ก็เป็นอะไรที่มีความคลาสสิกมากๆนะคะ เราก็ได้รับความนิยมจากทางเพจของเราเลยนะคะ เพราะว่าดูแบบเรียบๆคลาสสิกนะคะ เป็นงานทองเหลืองทั้งหมดเลย ความสูงของเขาอยู่ที่ สิบเก้า สิบเก้า นิ้วค่ะ <laughs> ด้านบนนี้ก็เป็นการเจียระไนด้วยควอชนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ค่ะ ก็ทั้งสององค์นี้ก็มีสเปคเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ชม นี่ก็จะเป็นงานปักเลื่อมนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวมาดูอันนี้ นะคะ ก็ส่งตรงมารอบใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยนะคะ นี่ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็สามารถนำพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุต่างๆนำมาบรรจุได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานปักเรื่องทองนะคะ ใช้ผ้าบุในการปัก ก็เป็นเอกลักษณ์ของงานศรีลังกาของเขาเลยนะคะ โอเค นี่ก็เป็น สามองค์ที่นำมารีวิวให้ได้ชื่นชม นะคะ ถึงความงามที่แตกต่างนะคะ แต่ก็ยังคงกลิ่นอายดั้งเดิมในแบบแรกเริ่มของเขาเลย โอเคค่ะ ก็นำมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ตอนนี้ยังว่างอยู่นะคะ เพิ่งเข้ามานะคะ ได้ สักครู่นี้เองค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ